สวัสดีครับ วันนี้มารับน้องนาริตะที่โรงเรียนนะครับ พี่น้อง นอนได้ตื่นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งกับมารับลูกพี่น้อง มาเซอร์ไพรส์ลูกสาวน้องนาริตะนะครับบุ้งหัวพ่อใช่ไหมครับเด้ น้องไม่รู้ว่าพ่อจะมารับนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลย โอ้ยังเรียนอยู่พี่น้องยังเรียนอยู่ ยังเรียนอยู่ นี่เสือขาวๆหนึ่ง มันยังเรียนอยู่ เอือเห็นพอเดี๋ยวสวัสดีค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ทำเลข
อันนี้ใครมารับหนูเนี่ย
พ่อ
ว้าว ดีใจไหมคะ
ใจ
เท่าไหนคะ เท่าฟ้า ดีใจเท่าฟ้าเลย ค่ะ
ออกของน้ำเด้อ
เดี๋ยววางวางอันนี้ลูกเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเขียนให้ เป็นงนะลูกนะ ป้า เอฟ ซี มาลายแถวบันนี้ เอาคนไหนก่อนดีเอานี่เหรอ
อุ้ยเอ็งเอากระดาษที่สิ
มา
อะไรอ่ะ นาริตะจัง นาริตะ โรเซ่ทำไมไม่เอาสมุดกูบอกให้เอาสมุดไม่มีสมุด
ได้ยังคะครบยัง
พยังพยัง
ครบแล้วใช่ไหมคะ วางมองนี่เหรอลูก โอเคค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ดื้อไหมคะ
ปกติ
ปกติค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงเท้าได้เอง
หรออุ๊ย นายตะทำได้เหรอคะ โอ้โหใส่รองเท้าเองเหรอถือทางมาล่ะ โอเคครับผม อุ้ยหนูใส่เองเหรอเก่งมากเลย คุณครูบอกว่านายตาใส่รองเท้าเองได้ก็เป็นเหรอ ถุงเท้าขาดเหรอ ไปใส่เกือบลูกไปใส่เกือบไป โอ้ยดีใจหลายพอพอพอมารับดีใจหลาย พอมารับดีใจมากเลยเก่งมากค่ะหนูใส่เองได้ไหมคะ คุณครูบอกว่านายตาใส่ถุงเท้าเองก็เป็น โอ้โห เยี่ยมมากเลยอ่ะ ใส่ให้พ่อดูสิ อะไรนะ ผมอยู่ในนี้ค่ะ ดูก่อนนะ มีไหมอ่ะ อยู่ในนี้ค่ะลูก เอาไว้นี้เนาะเก็บไว้นี้เนาะ อะไรอ่ะ ขนมเนาะ วันนี้เซอร์ไพรส์ไหมคะพ่อมาเซอร์ไพรส์ไหมคะ ฮะ อุ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันน่ากลัว มันจะกัดพ่อไหมเนี่ย
ว่าว่ามันคือของเล่น
เอามันของเล่นเหรอมันคืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไร จออะไร
เอาค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
หัก
ยังนั่นแตะเกือบก้อนแตะเกือบก้อนนั่นเกือบบ้านในใส่แตะอยู่นั่นเบิ้งหันมาพอเห็นไหม ไป มันคือขนมเหรอลูกมันกินได้ไหมน่ะ
กินได้
ไอ้พ่อดูสิ กินแล้วฟันผุไหมอ่ะ
ต้องแปรงฟันด้วย
วันนี้พ่อมาเซอร์ไพรส์นาริตะเลยนะ
ต้องต้องแปรงฟันด้วย
เหรอเอาลูกไป ถาก้อนถาก้อน ไปมา เจ็บแขว สวัสดีคุณครูด้วยสวัสดีคุณครูด้วยชูจ้าหนึ่งหนึ่งช่องนู้นครับตัวนี้ชูจ้า ระวังพื้นลูกระวังพื้นดูพื้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหมีจระเข้ด้วยใครซื้อให้เนี่ย
หนู
ซื้อเองเหรอ หนูกินปลาแดกไหมวันนี้
ไม่
กินไก่ไหม กินอะไรดี
กินไก่
เอาไม่กินปลาแดกเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาบ้านรับบักเครื่องจอดอยู่โดดแล้วรถ อ๋อ
พ่อซื้อติมไหมนะ
อะไรนะ
ซื้อติมด้วย
ว้ายมีตังค์ปะล่ะ มีตังค์ไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มี อ่ะเดินดีๆก่อนเดินมาข้างในพ่อเดินข้างนอก เดินเดินจับจับพ่อด้วยจับมือพ่อจับกระเป๋าเนี่ยโอเค รถเยอะค่ะเดี๋ยวเอาของมาเก็บเสื้อทีมนะ หนูหายไอหรือยังอ่ะลูก อืม หายไอเลยบอง พ่อตังก่อน หนูมานี่หนูมานี่หนูมาพ่อเลย สวัสดีค่ะ
แอบชื่อติมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อตังก่อน เอานี่เก็บไว้ก่อน เอาขนมนี่เก็บไว้ก่อน
ป้า พ่อ
พ่อพ่อไม่ใช่ป้าลูก พ่อค่ะ นี่คือพ่อค่ะ
พ่อเอานี่มา
มามามาซื้อตีมาออกมา เอาอะไร จะเอาอะไรคะ เอาแบบไหนแบบไหน แบบไหนจ้า เอาแบบแบบไหน
เอาแต่แตงโม
แตงโม เอาแตงโมค่ะ แตงโมเท่าไหร่คะสิบห้าบาท หืม โอ้โห มีเด็กปีนรถด้วยไหม มีเด็กปีนรถด้วยไหม ค่ะ เอฟ ซี ถามว่าหนูซื้อติมเหรอ ว้าว ขอบคุณค่ะหรือยัง อะไรนะ เย็นแบบเวอร์ น้าหน่อยดีพ่อแกะให้มา
แกะ
มีทิชชู่ปะนะ
ว้า
น้าหน่อยดีน้าหน่อยพื้นดี
แบบ ว้าเออ
แบบว่าแบบเวอร์ เย็นแบบเวอร์
ถอดถอดไม่ถอดถอด
สวัสดี เอฟ ซียังพ่อต่อให้
ถอด ถอดถอดก่อน
โอเค
ถอดก่อนแล้วไม่ใช่ถอดทุกทางก่อน
อ่ะสวัสดีเอฟ ซี ก่อน
ทุกทาง
เมื่อนี้ไปใส่มาจ้า
ไปโรงเรียน
เอา
ป้าป้าไปรับ
ป้าไปส่งว่านะ ป้ามาส่งหมูสาววันวอ
ใช่ พ่อไปรับกับหนู
หนูคิดถึงพ่อไหม
คิดถึง
เท่าไหน
ฝา
ไม่เห็นจูบพ่อเลย อืม เดี๋ยวตอนเย็นแม่ก็มาแล้ว
เหรอ
ค่ะ
ลูกอยู่กับพ่อเหรอเอาอยู่บ้านเหรอ ฮะ
ไปหมอลำกับพ่อไหมล่ะวันนี้
ไป
โอเคดีค่ะ
เออ เดี๋ยวเวอร์
แบบเวอร์ แซบเวอร์เหรอ แซบเวอร์บอลูกนางนุ่งดีๆ
เวอร์ เก็บ
เย็นเย็นแควปะ
โอ้
นางน้องลงเสือแล้ว
เจ้าตรงนี้ก็ได้ จะระวังตัวผมพ่อนะ
ค่ะ พ่อกับแม่ทำงานหลายวันเลยเหรอ พี่จ๋าไม่เห็นพ่อเลยเหรอ คิดถึงพ่อกับแม่แน่เลย
เพราะว่าหนูตื่นมาไม่พอ เราอยู่โรงเรียนน่ะ
เหรอ
ไม่เจ็บแขว
เจ็บแขวเจ็บแห้งบ่ เจ็บแห้งบ่แขวอ่ะ
กัดได้ด้วยอ่ะ จึงบอกกัดได้ด้วยอ่ะ
ลองมันอยู่ใส่รถพ่อนะ จับดีนะ จับแน่นๆนะคะ วันนี้ครูสอนอะไรบ้างลูก สอนอะไรบ้างคะ
เมื่อกี้อ่ะมันเกิดอยู่มันลายอ่ะ เมื่อกี้เค้กลายแต่มันลายป้า
เหรอ
ป้าซื้อลาย
เหรอ ผู้ตาย
ไอ้
นั่งดีๆ
กินร้านนี้ใช่ไหม
ค่ะ
กินร้านนี้
เคยมาเหรอ
เคยมาของพ่อ
คือบกินทั้งเทิงมันแหละคือกินข้างล่าง
ป้าพ่อคะ
พ่อชอบกินป่ะ
พ่อทำไม
มาพ่อกินคำหนึ่งเลย กินแดงคำหนึ่งเลย
ไม่ได้
ข้างบนเนี่ยพ่ออยากกินให้มาแล้วคำหนึ่งมา วิ่งแก้ว เสียวฟัน ให้แต่บ่เสียวฟันบ่ ไม่เสียวแค่วเหรอคะ หนูอยู่บ้านหนูได้ว่ายน้ำไหมล่ะลูก
ว่าฉีหรือว่าเป็น
อุ้ย หมายถึงว่าสระว่ายน้ำพ่อหนูได้ไปหรือเปล่า ไปหรือไม่ไป ไม่ได้ไปหรอ
ไม่ได้ไป
ทำไมไม่บอกป้าพาไปล่ะ
ป้าไม่บอกหนูอ่ะ
ถ้าหนูอยากเล่นน้ำหนูบอกป้าว่าพาหนูไปว่ายน้ำหน่อยค่ะ ที่บ้านพ่อน่ะ ไม่มีใครว่ายเลยดิสาพ่อน่ะ ถ้าหนูไม่ไปน่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ให้พ่อพาไปค่ะ
ว้าย พ่อว่ายน้ำเป็นไหมล่ะ
ดินเขต
โอเคพี่น้อง มารับลูกสาวมือนี่ เบาๆเซอร์ไพรส์นาริตะ หนึ่งวัน
อืม
เย
เย่
้ คือสวยแต่คือเป็นสาวแท้
ปากแดงปากแดงเลย
คือเป็นสาวเขาแท้วะลูกข่อย
ปากแดงเลย
คือเป็นสาวคักแท
ปากแดงเลย
้ ปากแดงเลย เป็นสาวคักเป็นสาวแหน่เว้ย นึกไร โอ๊ยกล้องเอียงละ พ่อกับแม่ไปทำงานหนูก็ตั้งใจเรียนอยู่กับป้าเป็นเด็กดีของป้าใช่ไหมคะ ดีหรือเปล่าคะ
อะไร
อืม
คุณครูคุณครูบำไปที่ชื่อสอนภาษาอังกฤษด้วย
เหรอ สอนว่าอะไรคะ สอน เอ บี ซี ป่ะ
ไม่ใช่
สอนยัง
ไอซีหนูร้องไปแล้วปิดได้แล้ว
อ๋อ
เออ
ตอนนี้มีอะไรใหม่ๆไหมคะที่ครูสอนนะ
นาริตะนอนป้าหนูไม่นอนป้าหนูก็จะเล่น
ค่ะ
ข้าหนูเราสัตว์ได้รับเพราะว่าหนู จะตำรวจจับปุ๊บแล้วก็ไม่นั่งนะสัตว์รัก พ่อ
อะไรคะ
ลุงกินเหล้าอ่ะ
ใครนะ
ลุงอ่ะ
ลุงเป็นไร
ลุงกินเหล้า
อ้าว ทำไมลุงกินเหล้าคะ
เออลุงพูดกับหนูลุงนอนดูข้างๆหนู
ลุงเมาเหล้าเหรอ เมาหรือเปล่า
เออ
เมาเยอะไหม
เอามาเรีย
ว้าย ลุงเธอคือเมาเหล้าเยอะใช่ปะ
อืมอืมอืมฮ่า ด้า ดับบี
หนูก็พูดสิ ไม่อยากพาผิดหนูก็พูดสิ
เอาจะบีบแด้
บีบซื้อ มีคนคิดถึงพ่อกับแม่แน่เลย
รู้ รู้ กลัวระเบิดเลย
หิวเข่าเด้ พ่อหิวเข่าเด้ ไปกินข้าวอยู่คาเฟ่ดีกว่า ไปกินข้าวอยู่ในตาคาเฟ่ดีกว่า
ไปด้วย
ไปน้ำบอ
ไป
<laughs> คนคิดหอดพอแห้ง โอเคนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จิกกี้จิกกี้จิ
เออ จิ๊บเขียว